สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ
และวันนี้นะคะเราจะพาไปสัมภาษณ์แฟนๆกันว่าเชียร์ทีมชาติไทยคนไหน
เชียร์บุ๋มบิ๋มค่ะ ความพยายามสูงค่ะ เล่นให้เต็มที่ค่ะ วันนี้เล่นให้สนุกค่ะ
ส่งกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนเลยนะคะ วันนี้แล้วก็ให้บุ๋มบิ๋มด้วย
วิภาวีค่ะ ก็อยากให้สู้ๆ เห็นทำเต็มที่ทุกสนามเลยก็เชียร์อยู่ให้กำลังใจค่ะ
เชียร์อยู่นะคะ สู้ๆนะคะ
มาเชียร์น้องบุ๋มบิ๋มค่ะ
น้องน่ารัก จะทำอะไรก็จะยิ้มตลอดเลย วิ่งเก็บบอลอะไรต่างๆตีลังกาอยู่ยังยิ้มเลย
พี่เพียวอัชราพรค่ะ พี่ทุกคนสู้ๆนะคะแล้วเชียร์อยู่นะสู้ๆค่ะ
ชัชวอนโมกศรีครับฟอร์มน้องกำลังมาครับ ก็อยากให้น้องพยายามทำให้เต็มที่ครับ วันนี้น่าจะทำได้ครับ ขอให้น้องสู้ๆครับ ขอทีมไทยได้ชัยชนะกลับมาครับวันนี้
อัชราพรครับ รู้สึกว่าเป็นนักกีฬาที่เล่นทั้ง defense และ offense ได้ดีครับ
บุ๋มบิ๋มค่ะ ชอบบุ๋มบิ๋มค่ะ ชอบเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาที่ดูมีความมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจ แล้วเวลาเขาขึ้นตบแต่ละทีเขาดู smart ดูเท่กาบี้ก็ชอบ แต่ว่าเราก็เชียร์ไทยด้วยค่ะ วันนี้เราก็สู้สุดใจเลยสำหรับประเทศไทยค่ะกาบี้ก็เป็นนักกีฬาในดวงใจที่ชื่นชอบนะคะของทีมบราซิล เพราะว่ากาบี้เองเนี่ยดูแล้วเขาเป็นคนตัวเล็ก แล้วก็มีความสามารถเวลาเขากระโดดตบแต่ละทีเขาดูมีพลังเลยค่ะดู smart ดูเท่แล้วก็เวลาที่เขาพูดคุยกับแฟนคลับเขาดู nice มากๆเลยค่ะ ก็วันนี้เป็นแมตช์นะคะสำคัญของทีมไทยเลยนะคะแล้วก็ตั้งใจมาส่งกำลังใจให้เต็มที่เลยค่ะ ขอให้ทีมไทยตั้งใจเล่นนะคะ
พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลครับมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยครับนะฮะยังไงก็ส่งแรงใจนะฮะนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยกันนะเอ้าไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ตบลั่นจอที่ เจ็ด เอช ดี ครับ